สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเจาะลึกเทคโนโลยี ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับของสุดยอดนวัตกรรมจากทั่วโลก วันนี้เรามีเรื่องที่บอกเลยว่า โคตรจะลึกลับ โคตรจะแพง และโคตรจะเปลี่ยนเกมในสนามรบ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง B2 Spirit หรือที่ทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ Stealth Bomber ลองจินตนาการถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดยักษ์ แต่มันกลับมองไม่เห็นในจอเรดาร์ นี่มันยานอวกาศจากหนังไซไฟชัดๆ จุดเริ่มต้นของ B2 เนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็นครับ ตอนนั้นสหรัฐต้องการสุดยอดอาวุธ ที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่แนวป้องกันทางอากาศที่หนาแน่นที่สุดของโซเวียต ได้แบบไร้ร่องรอย ผลลัพธ์ก็คือโปรเจกต์ลับสุดยอดที่ชื่อว่า Advanced Technology Bomber และออกมาเป็นเจ้า B2 ที่มีรูปร่างไม่เหมือนใคร สิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนานคือ Flying Wing Design หรือปีกบินรูปทรงสามเหลี่ยมมหัศจรรย์นี่แหละครับ มันไม่มีหาง ไม่มีลำตัวยื่นออกมาเหมือนเครื่องบินทั่วไป ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยี Stealth หรือการล่องหนที่ทำให้คลื่นเรดาร์ไม่สามารถสะท้อนกลับไปได้ดีพอที่จะตรวจจับได้ หลายคนเข้าใจว่าล่องหนคือหายตัวได้ ซึ่งไม่จริง 100%ครับ B2 ไม่ได้หายไป แต่มันใช้ชุดเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสุดๆ เพื่อลดการตรวจจับจากทุกรูปแบบ รูปทรง Shape Matters รูปทรงปีกบินของมันถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อเบี่ยงเบนคลื่นเรดาร์ออกไปในทิศทางอื่น ไม่ให้สะท้อนกลับไปยังเสาอากาศของศัตรู นี่คือฟิสิกส์ชั้นสูงในการออกแบบครับ วัสดุ Secret Coating พื้นผิวทั้งลำของ B2 ถูกเคลือบด้วย RAM หรือ Radar Absorbent Material เป็นวัสดุคอมโพสิตพิเศษที่มีคุณสมบัติดูดซับคลื่นเรดาร์เอาไว้ คลื่นที่ถูกยิงมาจึงอ่อนกำลังลงอย่างมาก จนเรดาร์แทบจะมองไม่เห็น และความร้อนและเสียง Invisible Signatures นอกจากเรดาร์แล้ว มันยังจัดการกับความร้อนและเสียงอีกด้วยครับ เครื่องยนต์ทั้ง 4 ตัวถูกติดตั้งอย่างแนบเนียน และไอเสียร้อนๆ จะถูกผสมกับอากาศเย็นก่อนปล่อยออกมา เพื่อลดสัญญาณอินฟราเรดทำให้การล็อกเป้าด้วยความร้อนทำได้ยากสุดๆ แถมยังเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เงียบจนน่าตกใจอีกด้วย ลองคิดดูนะครับ มันบินอยู่บนเพดานบินสูงกว่า 50,000 ฟุต หรือประมาณ 15 กิโลเมตร เงียบกริบ มองไม่เห็นในเรดาร์ และยังบินได้ไกลแบบข้ามทวีป พิสัยบินประมาณ 11,000 กิโลเมตร มันคือสุดยอดนักแทรกซึมที่โลกเคยมีมา